การแบบ แย่งแยกกันใช่ไหมเราออกเราบิดมาอย่างนี้แล้วอุ้ยเลย มันจะหลุดเลย อ่ะมาใหม่ ลองดูรอบนี้ นี่ถ้าไม่หลุดตายเลยเนี่ย อีก นะครับยังไงก็หลุดเพราะว่าที่หลุดนะช้าๆเพราะว่าหนึ่งเราบิดเข้าไปเนี่ย มันเป็นจังหวะที่มันไปดันแล้วเขาเจ็บเราก็พลิกหลุดเข้ามาอย่างนี้เลย เราก็สามารถที่จะเอามาใช้ต่อได้จังหวะนี้เราก็เป็นล็อกเหมือนเดิมแล้วก็
เข้าจังหวะนี้ไหม มันเหมาะสมไหม เพราะฉะนั้น เราลอง ดันอย่างนี้ออกต่อ ไม่ต้องไปจับ
ไม่ต้องไปจับบนล่าง แค่นี้ก็อ๋อเลย
ขาแขนเขา ดันขึ้น ไม่ได้ออกแรง แต่แนะนำด้านหลังดีกว่า เพราะถ้าเข้าด้านหน้า เขารู้ไหมว่าผมจะเรียกว่า รู้นะครับเขาอาจจะถอยห่างหรือไปหยิบอาวุธอื่นมาได้นะครับแต่ถ้าผมเข้าจากด้านหลัง สมมติว่ามีคนแต่งผมกำลังคุยกับเขาอยู่นะครับ ทีนี้ผมเข้าด้านหลังผมทำช้าๆนะ ผม เอานิ้วเสียบเข้าไป เสียบเปิดแขน นะครับหลังจากนั้นผมเอาแขนผม คล้องผ่านดิ้ว ผ่านมือเขา แล้วดันขึ้น อันนี้เบาสุดแล้วไม่ได้ออกแรงเลยนะ